ไม่วกไปวกมา ไม่ให้เรา ดูไปเลยวกไปดิไปเลย นี่ไงพูดไปตัดไปเลย ไม่มีดอกไม้
ลำพูนลำพูน นายกมาพอดี ดีมากเลย
ในการอ้อม คณะสงฆ์คณะศรัทธา วัดพระธาตุหริภุญชัย
เขียวแล้วหลบหน่อยนะคะหลบหน่อยนะคะ
ครับก็ขอ ต้อนรับท่าน
พี่เสื้อแดง
ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่วันนี้ได้ มาไหว้สาสักการะพระธาตุเจ้าหริภุญชัย
อืม
และก็จะได้เข้ามา ไหว้พระประธานในพระวิหารหลวง กับพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี
ครับ
พี่ไม่ข้ามแล้วค่ะ
จ๋า อ่า
ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับมาไหว้สาสักการะพระธาตุเจ้า
พี่อะอยู่เชียงใหม่แล้ว เดี๋ยวพี่โทรกลับพี่อยู่ตรงที่สองแป๊บหนึ่ง
ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เป็น โบราณสถาน เป็นที่ไหว้บูชาเคารพสักการะไม่ต้องแต่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะครับ
พรุ่งนี้ 31
พี่น้องทั่วประเทศนะครับรวมถึง
เออเออ เออ หรือว่า
ผู้ที่อยู่ในต่างประเทศได้ยกเกียรติมา
เข้ามาค่ำๆตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พุ่มดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชา นะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายผ่านพุ่มดอกบัวและจะได้
ครั้งสุดท้ายมาปีพศอะไรจำได้ไหม
โอ้
ผมอยู่ข้างบนนะพี่โทษนะครับ
จะประมาณ 48ครับ
48
ครับ48
48แล้วก็ตอน
ก็ 20 ปี
20 ปี
ครับ
ตอนนั้นนั่น ท่าน ช่วยงบบูรณศาลา
ครับแม่น
ก็เลยงดงาน
ครับ ตอนนั้นมีเป็นโอกาส ฉลอง60 ปีพระเจ้าอยู่หัว ก็เลยบูรณะวัดหลวงหมด ทั่วประเทศ
ไปอยู่ก็กดไล่ให้ตลอด
<laughs>
แล้วประเดี๋ยวสุขภาพดีแล้ว
ดีครับ
อืม
ท่านนั่งไม่ได้ถึงหูว่าเท่า
ฮะ
ถ้านั่งแล้วเท่า ถ้านั่งพับขา
เออ
ลุกขึ้นเนี่ยโอ้เท่าแล้วนี่
อืม
ถ้าเดินก็ยังบัดรู้สึกบ่เท่าเท่า
แต่ก็ดูบ่แก่เด้อ เอา69อ่ะ
โอ้แต่ท่านดูหนุ่มนะ69
2499
69ถือว่าดูหนุ่ม
นี่92
ผม92
แล้วก็อัน สมมติว่าวัดจะขอช่วยหันยกให้ได้ก่อน
อันอย่างพอ
หนึ่ง บูรณะ บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระเจ้าละโว
อืมอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างพระธาตุตังเหนือ มันเป็นวิหารกำลังของพระธาตุสี่มุม
อ๋อ
มุมนี้เป็นวิหารหลวง
อ่า
มุมใต้เป็นวิหารพระพุทธ
ครับ
มุมหลังพระเจ้าตันใจ และมุมนี้เป็นพระเจ้าละโว
อ๋อ
เป็นพระปางอุ้มบาตร
ครับ
คือมันคล้ายๆพระแม่เนี่ยเอามาใช่เอามาจากเมืองละโวสมัยพระแม่จามเทวี รัตวานี่ เลขานายกเปิ้นมา
ครับ บ่มี
บวงสรวง
บ่มีเงิน
เปิ้นมาบวงสรวงคือ
อ๋อ
สามที่ก่อน
ครับครับ
มีเตียน เสาสะดือเมืองแล้วก็พระราหูแล้วก็ที่นี่
ครับ
โอ้มาเป็น เกิ่งวันป่าย แล้วก็จะบูรณะวิหารพระเจ้าพระนอน
อืม
ท่านเกิดวันเนี่ย
วันอังคารพระนอน
นะ พระนอนตินาวัดจะบูรณะครั้งสุดท้ายปี19
โอ้
เดี๋ยวจะชำรุด
ครับ
งบก็คงประมาณสัก3 ล้าน
อืม
แต่วิหารละโวนี่เป็นกู้นี่นะ มันชำรุดเมินและ
ครับ
พอเตมาแล้วเหล็กมีสองเส้นมีกระเสาหน้า
อืม อืม
แต่ถ้าเราเตเรียนวัฒนธรรมมันบอกงบสักบาทเลย อาตมาเขาต้องใช้งบด้วยกัน อันสวยดอกไม้ดอกเมยที่เขามาปูจาพระธาตุเอามาแปลง
อืม
แต่มันงบ27 ล้านนะ แต่ขอสำนักพุทธเมตตาเปิ้นก็ช่วย4 ล้านแต่ก็ยังได้เจออัน ว่าจะต้องได้หา23 ล้าน แต่ตอนนี้ใกล้ ยกชัดละ ยกจอดฟ้า แต่แห่งอันเขามีโรงเรียนสถาบันการศึกษาสามตี มีวิไลสงฆ์ลำพูน อันนี้คณะสงฆ์ช่วยกันหมดละ แล้วก็สมัยคุณดุสิตเขมศักดิ์ชัย ที่ตามท่านมาปี48อะ ที่เขารับองค์การนั้นไว้อะ จากอาตมานะเขา ก็ มาช่วย อาตมาแปลงได้งบเกือบ300 ล้าน แต่ก็ได้งบจาก มหาจุฬาพ่องแต่ส่วนมากเป็นคนละปูน
อืม
มหาวิทยาลัยละปูนมีที่เดียว ถ้าคณะสงฆ์มาช่วยแปลงก็ถึงได้ เพราะ300 ล้าน500 ล้านถึงลำปาง
อืม
ถ้า1,000 ล้านข้ามหัวไปเชียงใหม่หมด
เออ
ประเดี๋ยวนี้ ก็เลยว่า มันมีมหาวิทยาลัยสงฆ์เนาะเรียนถึงระดับปริญญาเอกแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ มีสถาบันของสำนักพุทธโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
อันนี้ ช่วยละอ่อนที่มันหนีตามพ่อแม่มา มีนักเรียน คนไทยที่มีเลข23 ลัก 13 ลักนี่73 องค์ และที่เป็นบล็อกป๊อกแป๊กที่เอามาบวชกัน มันเหมือนมีเลข13 ลักมันได้งบประมาณแห่ง150 องค์เนาะ อันนี้เกาะกิน73 องค์นี่
อืม
ทำอาหารเลี้ยงถึงวัน
เป็น มาจากพวกชาวเขาอะ
เป็นไทยใหญ่ชาวเขา
อืม แต่
เพราะว่า
ลำพูนนี่มันเป็นเมืองที่ มีหลากหลาย มีคนไทยลื้อมีไทยยวน มียอง
แล้วเขาก็คิดว่าสิทธิเด็กเนาะ เขาต้องสอนให้เขาบ่ให้เขาถูกล่อถูกลวงบ่ให้เขาติดยาบ้าถ้าเขามาอยู่เป็นพระเป็นเณรนี่นะ แล้วก็มีโรงเรียนเมธีวุฒิกรนี่ระดับม.6
อืมมีที่เก่าแก่แล้ว สมัยผมไปรอนก็มีแล้ว
แล้วก็ บัดเดี๋ยวนี้มีตึงไม่ยิงตัว
มันกู้ โรงเรียนวัดเจดีย์หลวง
ธรรมราช ธรรมราชตัวเจดีย์หลวง
เมตตา อันโรงเรียนเมตตาของ
ใช่เมตตาศึกษาเจ้าคุณจันทร์
อัน แม่น ของเจ้าคุณอย่าง
พุทธพจน์
พุทธพจน์
แล้วก็ เอาใจละอ่อนไม่ยิงตัวหรอเนี่ย เรียนด้วยกัน
ที่อ๋อเมธีเนี่ย
เป็นละอ่อนกัลยาณิวัฒนาแม่แจ่มอมก๋อย แล้วเลี้ยงถึง3
อืม
มื้อด้วยนะ มี 930 คน
อืม
พระเณรเหลือ100 ปลายนอกนั้นก็เป็นปัจจัยก็ไม่มี600 กว่าคน แล้วจะขอแปลงโดมให้เขาประมาณ2 ล้าน
มันงานใหญ่ ฮะ ฮะท่าน ได้พระครูยังรับงานใหญ่
โอ้แปลงหอพักคือเขาเส้น50 ล้าน อาคาร3 ชั้นและ2 หลัง แปลงระบบน้ำระบบไฟคือหมดเลยเพราะว่าเขาก็เริ่มแก่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็แหมอันหนึ่ง พุทธมณฑลจังหวัดลำพูนยังไม่มี แต่อันนี้เป็นบ่คือของบราชการ แต่ขออนุญาตให้ สำนักพุทธขอใช้กับสปก.หรือป่าไม้ เชียงใหม่ได้190 ไร่ แต่ที่ดอยหล่อ คณะสงฆ์คณะศรัทธาช่วย แต่ละปูนก็เหมือนกัน ตอนนี้ขอที่แม้วัดพระพุทธบาทตากผ้า139 ไร่ จะทำ
ลุกหลวง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยัง
สุวรรณเจติยัง
หะริภุญชยถัง
หริภุญชยถัง
วรโมลีธารัง
วรโมลีธารัง
ปุรัตถิเสฏฐัง
ปุรัตถิเสฏฐัง
สหอังคุลิถิง
สหอังคุลิถิง
กัจจายะเนนานีตา
กัจจายะเนนานีตา
ปัตตะปูลัง
ปัตตะปูลัง
สีเสนะไมหัง
สีเสนะไมหัง
ปะนะมามิธาตุง
ปะนะมามิธาตุง ประธานพระมหามุนีศรีหริภุญชัยในพระวิหารหลวงนะครับ และกราบ บูชาพระธาตุเจ้าหริภุญชัย
สวิตช์ด้านซ้ายเลยครับ